สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองของเรา ที่เราจะพาไปวันนี้ก็จะเป็น อากิบาระนะคะแต่ตอนนี้เจอ ความดัน เยอะค่ะ
<laughs>
สาวหรือน้องสาวเนี่ย เฮ้ย ป้า นี่พามาด้วย
อ่า
นะก็จะพาไปซื้ออะไรคะ ไอโฟน
ที่นี่เขามี iPhone หกขายนะครับ
ไอโฟนหกก็น่าจะอยู่ราวๆใช้ iPhone ห้า หกสิบสี่กิกใช่ไหมหกสิบสี่กิกะไบต์
อืม
ความจำหกสิบสี่
เดินแบบพัน
สองหมื่น สองหมื่น
มีคนปั่นจักรยานมา
สองหมื่นกว่าบาทถูกอ่ะถ้าเป็นบ้านเราก็น่าจะประมาณสามหมื่นกว่า ก็เลยจะพากันมาซื้อสักสองสามเครื่อง
นี่เดินไม่ดีจักรยานจะชนตายได้นะครับมาเร็วกันมาก
นะคะไปซื้อยากมาก
ไม่
มอไซค์ไม่ค่อยมีรถกระบะก็ไม่มีนะจ๊ะ
เด็กแว้นไม่มีนะ
เด็กแว้นไม่มีเหมือนบ้านเรานะ
มีแต่จักรยานแว้น
เออมีแต่แว้นจักรยานเท่านั้น บ้านเขาแบบว่าสะอาดเวอร์อะขยะแบบน้อยมากที่จะมีอะ
อืม
แล้วคุณธนวัฒน์อะ
ก็จะแบกของให้เมียนะครับ ลูกอะไร แบกของเป็นเด็กแบกเบี้ยของ
วันนี้คุณทัศน์จะซื้ออะไรบ้าง
วันนี้ก็ไม่ซื้อนะครับวันนี้ก็จะเดินเดินดูไปเรื่อยๆดูแล้วแต่ความชอบ
อืม อืม วันนี้จะพาไปเที่ยวไหนคะ
เริ่มต้นอาคิฮาบาระกันอะไรกัน
เที่ยวเหินเที่ยวเหิน
ถ่ายซุปเปอร์สตาร์ทำไมล่ะคะ
ชีแอปแบลมากนะคะกระโปรงเขียวนะ แอปอายุมากนะ
พอก่อน ถ้า
จบด้วย เออไฮโซนะย่านนี้ของไทย วันนี้นะคะเราก็มาย่านไชน่าทาวน์ของ ญี่ปุ่น ซึ่ง เป็นการจำลองของ เอาคล้ายๆคนจีน เออแต่มีแต่คนญี่ปุ่น ไม่มีคนจีนนะคะ นี่ผลไม้ อารมณ์ผลไม้ค่ะ เอ้ยไม่ใช่สิ เอ้ยอันนี้มันมะเขือเทศลูกโคตรใหญ่เลย ม่วงเน่า แล้วอันนั้นมันคืออะไร
ไหนโมโม่อ๋อโมโม่คือลูกแพรอันนั้นแดงๆก็แอปเปิ้ล
จะมาเดิน นะ กับคุณธนวัฒน์เจ้าเก่าเจ้าเดิม โอเคโทรศัพท์ด้วย อาหารจีนทั้งนั้นนะคะไม่อ้อม ก็ ดูเหมือน อ่ะแล้วก็เดินดู หนทางไปเรื่อยๆนี่ซาลาเปามันโถ <laughs> อืม
ใช่ครับ
วันนี้อ่ะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่โทรศัพท์ อันนั้นเป็นวิทยุ
เฮ้ย เออพันห้าเออเบาดีอะ เจ๋งอะ ซื้อได้ไหม
อืม
ขอใส่กางเกงเลย
เอาเลย
อันนี้มันของไทยนะ
เอาเหรอ
ของเชียงใหม่ อันนี้เป็นร้านอินดี้ นำเข้าจากเชียงใหม่
อ้าวนี่ของไทยแล้วนี่ ว้าว แพงนะเนี่ยนะนี่
ซื้อมาละ
ซื้อ
ซื้อไป
ซื้อกลับไปเมืองไทย จะถ่ายให้อยากจะพูดไป ฮัลโหล ที่นี่ที่ไหนครับคุณหนึ่ง โอ้ ก็บรรยากาศรอบ
กันกัน
ๆว้า
มันต้องนั่งกินว่าหรือว่าถือกินได้
เครปญี่ปุ่น
เอ้ยตืดตืดของฉัน
ของฉันของฉัน
นะ
ไม่ใช่ไข่มุก สนล่า
เออชาไทยก็น่ากิน
อ่าลองลองนี่คือร้าน
อืม
เออชาไข่มุกด้วยชาเขียวอ่ะ เอา
ช็อกโกแลต milk tea
เอาถือกัน
ช็อกโกแลต milk
ชี้ลูกชี้ลูก ชี้ชี้ชี้
แล้วก็เอาไหน Yes.
ฉี่ลูก
เรื่องสั่งให้ด้วย ชาเขียวไข่มุก
ฮะฉันสั่งไปสองแล้ว
ชาเขียวไข่ เออเอองั้นอ่ะเดี๋ยว
เอาเอาเปลี่ยนมา
อ่ะ <laughs> วิธีการสั่งซื้อ
ก็คนญี่ปุ่นจะไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะคะก็ชี้ลูกเอาค่ะ จ่ายตัง
เจ็ดร้อย
โอเค
เจ็ดร้อย สองแก้ว สอง
เจ็ดร้อยนะ
อ่า หน้าซิดค่ะหน้าซิดตังใกล้หมดแล้วหน้าซิด
ไปเดินกลับฮะ
อันนี้เป็นสาวญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะใส่ชุด
เจมันโน
ไม่ใช่สิชุดอะไรบาบา
ชิบะ
ไม่รู้อะ อืม เหมือนเป็นการใส่เล่นอยู่ที่บ้านเป็นชุดธรรมดาธรรมดาอยู่ที่บ้าน อันนี้เราก็รอประมาณสองวิ ได้แล้วค่ะใกล้มาแล้วค่ะ
ถ่ายอยู่ไหม
ใครอยู่จ้ะ
กำลังเขย่าอย่างเมามัน เขย่าเขย่าให้มันเข้ากัน
แกเอาตังค์ทอนไปยัง
เอาไปแล้ว ชื่อร้าน มันเท มากินชาไข่มุก
ถึง
ของ original อยู่ มา bye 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 กัน หนีเข้าไปในร้านกันแล้ว
มัน
ย่านความวุ่นวาย
ไป เออ
อ๋ออาโนเนะคิโกะอาโน
อาโนชวนสเนเกอร์มาก อ่าเราก็แอบดูคู่รักเขากินกันนะคะอย่างมีความสุข
เรื่องการถ่ายอยู่ป้อนกันแล้วกัน
อืม
ถ่ายนิดนึง
น่ารัก
ร้านขนมไหว้พระจันทร์
เออ
ห้าร้อยสี่บาทเอง แต่เป็นของจีนนะ
แต่มันก็เขียนว่าเป็นญี่ปุ่นไง
เราใส่กล้องหลังแกล้งแกล้งถ่ายคู่รัก
เออ
แล้วก็เห็นคู่รักเขากินกันนะครับ
เออแกก็พูดธรรมดาปกติก็ได้
เอ่ออันนี้ก็คือ อีโมจิเบ
<laughs> เขาก็เดินหนีไปแล้ว สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้เป็นช่วงบ่ายๆก็พาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวนี่เลยเรือสำราญเป็นเรือที่เป็นเรือรบของอเมริกานะ เห็นไหม เออก็จะมาจอดอยู่ที่นี่เป็นเวลานานมาก เออ แล้วต้นไม้ต้นนี้นะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่ มีความหมายมาก ซึ่งฮันมุนุตุ กับชิรุกุกุ ได้มาผูกคอตายที่นี่ ที่ต้นไม้แห่งนี้นะคะ นี่แหละ ใครที่แบบว่าเป็นคู่รักแห่งปีเขาก็จะมาปลูกต้นไม้เอ้ยไม่ใช่ผูกผูกข้อตายกันที่นี่เอาไม่ใช่ โอเควันนี้ก็หน้าเริ่มหม่นหมองแล้ว เอาไว้เดี๋ยว ช่วงบ่ายๆเอ้ยไม่ใช่สิช่วงค่ำๆเราจะไปถนนฮาราจูกุ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดู วันนี้นะคะเราลาไปก่อน บ๊ายบายพร้อมกับต้นไม้ เอ่อทางออ บ๊ายบาย หมา
เออเออมากันถ่ายกับม้า
ถ่ายกับหมา อันนี้อ่ะ
ถ่ายแล้วนะ
วิดีโอ
อ๋อ
อ้าว
สวัสดีครับ นี่เราก็มาถึงชิบูย่า เมืองที่ เป็นเมืองที่ความวุ่นวายคนเยอะมาก
เออ
ลองดูรอบๆนะครับคนเยอะมากแล้วเป็นช่วงนักเรียนปิดเทอมพอดีโอ้โห
มีแต่
ลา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 เลยเป็นเลยทีเดียว
นี่ดู ดูชีเลิศมากชีแรงสุด
เป็นแหล่งแฟชั่นของวัยรุ่นนะครับ จะมีทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็ก หลายรุ่นรวมกัน
สาวสาวญี่ปุ่นนะคะก็จะแต่งตัวแรง เทรนด์ใหม่ก็คือ จะทา อะไรอะทา blush on ตรงใต้ตาเดี๋ยว รอบหน้าเดี๋ยวจะลองทา blush on ใต้ตา
มาสิ ปลาไทยหมา นี่ก็จะเป็นหมาที่ มีฝรั่งด้วย อ้าวเฮียว ไปยืน หมาชิบูย่าตำนานอะไรประวัติประวัติหมา
ผู้ซื่อสัตย์
หมาผู้ซื่อสัตย์เจ้าของตายก็ยังนอนรอจนมันตายไม่ยอมไปไหน นี่นะครับสาวญี่ปุ่น ยังถ่าย
ไม่ใช่หรอกเราต่างประเทศ
อ้าว อ้าวล่ำลาก่อน
มีร้านยำ
นี่นะคะเราก็มาอยู่ริมถนน คนไม่ค่อยเต็ม <laughs> อยู่ถนนเส้นนี้กันเยอะมาก
เออยังไม่พาไปเรื่อยๆไป
เห็นไหม
ไปไป ขากลับก็ได้ใช่ไหม ไป
ไปไหน
ลงไป
นี่ก็ยืนไงถ่าย
ถ่ายไปแล้วแกถ่ายไหม อ่ะเอากล้องมาอ่ะแกยืนก็ได้ไปให้หนึ่งถ่าย
iPad อยู่
แกถ่ายลงมาก็ได้ ไปยืนตรงนี้ให้หนึ่งไปถ่ายตรงนู้น